ต่อไปนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิงพระราชทานผ่านหัวแถวทายาท ที่มาเข้าแถวรับ ควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อเจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิงพระราชทาน ผ่านหัวแถวทายาทที่เข้ามา ที่เข้าแถวรับควรปฏิบัติอย่างไร นะตัวนี้น่าจะคุ้นเคย ออกงานบ่อยไหมครับ ต้องถามก่อนว่าออกงานบ่อยไหม
ไม่ค่อยได้ออกครับอยู่ห้องใหม่ครับอาจารย์
อ๋ออยู่ห้องหมาย
ครับ
อยู่ห้องหมายเนี่ยก็ถนัดเลยเรื่องของการขอเพลิงเนาะขอดินขอน้ำขอไฟเนี่ย ก็น่าจะถนัด
ครับ
เอกอุด้านนั้น ทีนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิง ผ่านหัวแถวทายาทมา ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อกอไก่ ให้ผู้อยู่ในแถว ยืนตรงอยู่ในอาการอันสงบไม่ต้องทำความเคารพ อันนี้ก็ถูกนะ ให้ผู้อยู่ในแถว ยืนตรงและมองตามผู้เชิญกล่องเพลิงพระราชทานไปสู่เมรุก็ถูกนะ ให้ผู้อยู่หัวแถวและผู้อยู่ใน ผู้อยู่ถัดไปเดินตามเจ้าหน้าที่ไปจนถึงหน้าบันไดเมรุ แล้วก็งองูให้ผู้อยู่ในแถวยืนตรงและทำความเคารพขณะเชิญกล่องเพลิงพระราชทานมาสู่เมรุ เนี่ยเพราะว่า มันมีความคลุมเครือครับ เฉลยมาเนี่ยเขาบอกว่าให้ผู้ที่อยู่หัวแถวคอควายนะครับเฉลยมา ให้ผู้ที่อยู่หัวแถวและผู้ที่อยู่ถัดไปเดินตามเจ้าหน้าที่ไปจนถึง หน้าบันไดเมรุอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ กอไก่ก็ถูกนะยืน อยู่ในอาการอันสงบไม่ต้องทำความเคารพ ปกติแล้วเวลาเชิญเพลิงเข้ามาเนี่ย ลงจากรถปุ๊บเดินตรงตุ้ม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 เข้ามา คนที่ ทายาทที่ยืนรับนั้นก็จะยืนตั้งแถว แล้วคนที่อยู่ร่วมพิธี ไม่ต้องลุกขึ้นยืนรับก็นั่งอยู่ในอาการอันสงบเพราะฉะนั้น ข้อนี้อยู่ในอาการอันสงบก็ถูกต้องนะแล้วแทบจะถูก 100% ด้วยข้อขอไข่ให้ผู้อยู่ในแถวยืนตรงมองตามถ้ามองตามนี้ไม่ใช่ละ เนี่ยมองตามผู้เชิญเนี่ยแบบ มองตามไปเรื่อยๆชายตามองอย่างนั้นเนี่ยมันไม่สุภาพแล้วครับแล้วข้ององูผู้อยู่ในแถวยืนตรงทำความเคารพ เขาจะไม่ทำความเคารพนะครับ เวลาเดินเชิญกล่องเพลิงมาไม่ทำความเคารพนะครับคือยืนตรงนิ่งเฉยๆฉะนั้นไอ้ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือ นะฮะที่ถูกต้องเนี่ย มีข้อกอไก่กับคอควาย แต่วิธีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในปัจจุบันนี้ โดยมากแล้ว ให้ ทายาทยืนตั้งแถวรับ พอรับเสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่เดินไปจนถึง ขึ้นไปตั้งแต่งในที่อันเหมาะสมแล้ว จึงให้หันตามไปแต่ไม่ได้เดินไปถึงหน้าบันไดเนี่ยมันผิดอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ได้เดินไปจนถึงหน้าบันไดแต่อย่างไรก็ตามครับ วิธีการปฏิบัติแบบดั้งเดิมใช้ข้อคอควายนะครับเราคงยึดคำตอบคือคอควายนะฮะตรงนี้ยึดคำตอบคือคอควายนะครับ